ไม่เป็นไรจ้ะลุง ตอนนี้หนูได้ดี เลยอยากตามหาแม่ ตอนที่ลุงเก็บหนูมาเลี้ยง นอกจากจดหมายที่ติดตัวหนูมา มีชื่อนามสกุลหนู แล้ว มีอะไรอีกไหมคะลุง อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ลุงสบายดีนะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุง บอสคะ อ้าวฟ้า มีอะไร
มีผู้หญิงนามสกุลเดียวกับบอส เขาอ้างว่าเป็นแม่ของบอสนะคะ
ฮะ แม่ของฉัน
ใช่ค่ะ แม่ของบอส
หืม ฉันเป็นถึงแม่เจ้าของบริษัทนี้ เจ้านายของเธอ เธอมีสิทธิ์อะไร มาซักประวัติฉัน ฮะ
หนูขอโทษค่ะ หนูเป็นเลขาของบอส หนูมีหน้าที่สแกนคนที่จะเข้าหาบอสค่ะ
หืม มือไม้ฉันลั่นเลย วอน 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 วอนจริงๆ
แม่
สุกัญญาลูกแม่ ถอย สุกัญญาลูกแม่ นี่หนูจริงๆเหรอเนี่ย
นี่คุณป้าที่บอกว่าเป็นแม่ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ลูก หนูช่วยตบหน้าแม่หน่อยได้ไหม แม่อยากรู้ ว่าแม่ฝันไปหรือเปล่า
ไม่ดีกว่าค่ะ
หนูตบให้ไหมคะ
ทะลึ่ง
เอ้า
ถือเถอะถือเถอะ
แม่คะ หนูขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหมคะ ว่าแม่คือแม่ของหนูจริง
คือ
ๆ ชมพูนุชม่านทองคำ นามสกุลเดียวกับหนู แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูจริงๆด้วย
สุกัญญาลูกแม่
แม่ แม่รู้ไหมว่าหนูรอแม่มา20 กว่าปี
แม่ก็รอหนูมาทั้งชีวิตเลยนะลูก สุกัญญาลูกแม่ เอ๊ะ
คุณบีมคะ
ขนมได้แล้วค่ะ
ขอบใจจากคนสวย ค่ะ
ขนมเหรอ แม่บ้าน
คะ
มานี่สิ เร็ว เอ๊ะ บอกว่ามานี่
ค่ะค่ะค่ะ คะ
เอามาดูซิอะไร
ขนมคุณบีมค่ะ
ไหนเอามาชิมซิ
ไม่ได้ค่ะ นี่ขนมของคุณบีมค่ะ
เอ๊ะฉันจะกินอย่าลืมนะฉันนามสกุลเดียวกับบอสของเธอ
แม่ แม่หิวเหรอคะ
ใช่แม่หิวมากเลยลูก
ฟ้า เอาขนมให้แม่ฉัน แล้วก็ไปซื้อให้คุณบีมใหม่นะ
ค่ะ บอส
ค่อยๆทานนะคะแม่ เดี๋ยวติดคอ
ดูสิคะคุณบีม เห็นแล้วไม่แน่ใจเลยว่าเป็นแม่ของบอสจริงๆ
แต่เขานามสกุลเดียวกันไม่ใช่หรอ
นามสกุลเหมือนกัน แต่กิริยาต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะคะ กินดุเหมือนกับอดอยากมาหลายปี
เออน่าดูกันต่อไป
ตอนมาตัดต้นไม้ไม่คิดว่าข้างบนจะใหญ่ขนาดนี้
แม่
ตาเถน สุกัญญาลูกแม่
เรียกลูกหมูก็ได้ค่ะแม่
ชื่อลูกหมูใครตั้งให้เหรอลูก
ก็ ลุงเปียกที่เลี้ยงหนูมา เพราะแม่เอาหนูไปทิ้งนะจ๊ะ
อ๋อ ตาเปียกมันขโมยหนูมาแม่ไม่ได้เอาหนูไปทิ้งนะลูก
จริงเหรอคะแม่
จริงจ้ะลูก
เธอเชื่อปะ
ถ้าหนูเชื่อหนูก็ออกลูกเป็นลิงแล้วล่ะค่ะ
งั้นก็แสดงว่า เธอก็ต้องแต่งงานกับลิงนะสิ
ดูต่อเถอะค่ะ คุณบีม
โอ้ยมีตู้เซฟด้วยเหรอลูก ข้างในมีทรัพย์สินอะไรบ้างแก้วแหวนเท่าไหร่เงินทองเท่าไหร่โฉนดที่ดินเท่าไหร่ เงินสดเท่าไหร่ลูกเปิดให้แม่ดูเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหม
แม่ ตู้เซฟนั้นมีแต่เอกสารสำคัญของบริษัทค่ะ ไม่มีของมีค่าหรอกจ้ะแม่
โหยวัยรุ่นเซ็ง
แม่ ตอนนี้แม่พักอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะ
ลูกหมู ไปอยู่กับแม่ไหม
ไปนอนที่บ้านแม่เหรอ ได้จ้ะ
ขายบริษัทนี้ซะ แล้วไปอยู่เมืองนอกกับแม่
อะไรนะแม่ ให้หนูขายบริษัทนี้
ใช่ แม่ไม่อยากอยู่ฮาวายคนเดียวอีกแล้วลูกหมู ไม่เอาอีกแล้ว
แม่มีบ้านที่เมืองนอกเหรอ
สองหลัง แต่มันก็เท่านั้นแหละถ้าแม่ต้องอยู่คนเดียว
คุณบีมเชื่อไหมคะ
ถ้าเชื่อ ฉันก็ออกลูกเป็นฮิปโปแล้วแหละ
อย่าบอกนะว่าแฟนคุณบีมเป็น
ฮะลึ่งดูต่อ เดี๋ยวเถอะ
อย่าบอกนะ ว่าหนูเห็นบริษัทนี้สำคัญกว่าชีวิตแม่
แม่ สำหรับหนู แม่สำคัญที่สุดค่ะ
ลูกหนู หนูขายบริษัทนี้แล้วหนูเก็บเงินไว้ครึ่งหนึ่งแม่เก็บไว้ครึ่งหนึ่งแล้วเราไปอยู่เมืองนอกกันลูก
ค่ะ แม่
ไม่ได้นะคะบอส ถ้าบอสขายบริษัท แล้วพวกหนูล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมาย ทุกบาท ทุกสตางค์พร้อมเงินปลอบขวัญคนละ20,000
บอส แต่มันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ
ขอโทษนะครับ
ตาเสิร์ช
ลุงยังไม่ถึงวันที่จะจ่ายเงินค่าตัดต้นไม้นี่ มาทำอะไร
แม่ แม่เป็นอะไรคะ หันหน้ามาคุยกับหนูก่อน แม่โกรธหนูเหรอ
พอดีวันนั้นบัตรประชาชนมันติดมือลุงไป
อ๋อค่ะ
แม่ แม่อะไรจ๊ะ แม่หลอกใคร แม่
ยายจุ๋ม
อะไร ฉันไม่รู้จักแก
ลุง รู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิหนู เนี่ยยายจุ๋มตัวตึงลำลูกกา
ตัดแต่งทรงเดิมเหรอลุง อย่าให้มันรกก็พอ
ได้ครับ เอ๊ะ นี่บัตรประชาชนใครอ่ะ สุกัญญาม่านทองคำ
นั่นบัตรประชาชนบอสอยู่นี่
โห ยังสาวอยู่เลยนะครับ ได้เป็นเจ้าของโรงแรมแล้วเหรอ เก่งจริงๆ
ใช่ค่ะลุง บอสของหนูเก่งมากๆ นี่ขนาดกำพร้าไม่มีแม่นะคะเนี่ย
อ๋อ ครับ
อยากรวยจังวู้ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับปริญญาไม่มี แต่มี
ยายจุ๋ม บริษัท LKT เขาให้ไปตัดต้นไม้พรุ่งนี้นะ
เออรู้แล้วตัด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 ชาตินี้ยันชาติหน้าไม่รู้จักจบจากสิ้น
บ่นอะไร มีงานทำก็ดีแล้ว
ไม่ได้บ่นแค่อยากรวย เอ๊ะแกเอาบัตรประชาชนใครมา
อ๋อ บัตรประชาชนเจ้าของบริษัท มันติดมือฉันมา
เจ้าของบริษัท สุกัญญาม่านทองคำโห ยังสาวอยู่เลยเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ เขาประกาศตามหาแม่เขาด้วยนะ
เอ้าแม่เขาหายเหรอ
ไม่ได้หาย เขากำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้เขาได้ดี เขาก็เลยตามหาแม่
ตามหาแม่ ม่านทองคำ
นี่ป้าไม่ใช่แม่หนูเหรอ
เออคือ
ลุง ป้าเขาบอกว่าป้าเขานามสกุลเดียวกับบอสของหนูอ่ะ
อ้าว ยายจุ๋ม แกเปลี่ยนแล้วเหรอ เมื่อก่อนแกนามสกุลจิตรชื่นฤทัยไม่ใช่เหรอ
เออคือ
ลุง เห็นป้าเขาบอกว่าเขามีบ้านอยู่ที่ฮาวายสองหลัง จริงปะ
ไม่จริงหรอก ยายจุ๋มเขามีเพิงอยู่หลังตลาดกับคอกเป็ด
อ้าว
อ้า วอ้าวอ้าว อ้าวอะไรเหรอจ๊ะ
บีม เรียกตำรวจให้ฉันสิ ฉันจะจับคนแก่เข้าคุก
ได้ค่ะเจ้านาย
ฮะจะจับฉันเหรอไม่เอาไม่เอา
ยายจุ๋มรอด้วยรอด้วย
มันน่าจริงๆเลย
ขอโทษนะพวกเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่บอสเชื่อเพราะบอสรักคุณแม่มากนะคะ
ขอบใจจ้ะ ฮัลโหล ฮะ จริงเหรอ ได้แต่ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีอะไรเหรอคะบอส
รปภ.แจ้งว่ามีผู้หญิงบอกว่าเป็นแม่ของฉันรออยู่หน้าหมู่บ้าน ฉันไปหาแม่ก่อนนะ แม่ รอหนูก่อนนะ
บอส บอส บอสคะเอาไงดีคะคุณบีม จะเอาไงล่ะก็ตามไปช่วยบอสนะสิ
ค่ะค่ะค่ะ
ไป
แม่จ๊ะ เข้ากรุงเทพเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีนะลูกเจริญหูเจริญตาดีถนนหนทางก็ใช้ได้ติดอยู่อย่างเดียว
โอ้ย นั่งเงียบๆกันหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่มีสมาธิขับรถ
เออ แม่ขอโทษนะปีเตอร์แม่จะนั่งเงียบๆไม่พูดก็แล้วกัน
ดีครับ
ปีเตอร์คะ พูดกับแม่ลูกหมูดีๆหน่อยสิคะ
ทำไมลูกหมู แม่คุณเป็นธรรมดาเลยไง คุณอย่ามาออกคำสั่งกับผมนะ ตอนนี้คุณเป็นแค่แฟน อย่ามาทำตัวเป็นเมีย ผมไม่ชอบ อ๋อ และเมื่อถึงเวลาที่คุณเป็นเมียผม คุณก็ห้ามออกคำสั่งกับช้างเท้าหน้าอย่างผม คุณคงรู้นะ ว่าผู้ชายอย่างผม มันหายาก ถ้าคุณไม่อยากเสียใจ ร้องไห้ น้ำตาเช็ดหัวเข่า ก็เข้าใจไว้ด้วย
ค่ะปีเตอร์ เอ้า จอดรถทำไมล่ะคะปีเตอร์
Hi ปีเตอร์
หวัดดีโยก
ใครอะคะปีเตอร์
หยกเพื่อนที่ทำงานผมเอง เขาจะไปกินข้าวกับเราด้วย
อ๋อ ค่ะ
ไปลูกหมู คุณไปนั่งข้างหลังกับแม่คุณไป
คะ ให้ลูกหมูไปนั่งข้างหลัง เราจะให้เพื่อนคุณมานั่งแทนลูกหมูนี่นะคะ
ก็ใช่เลยสิ
แต่ว่า
ไป
เร็วๆสิลุกออกมา ลีลา
เป็นไงโยก รอนานไหม
รอนานมากเลยแก
ขอโทษทีนะโยก พอดีฉันมัวแต่เสียเวลาไปรับแม่แฟนมาด้วย ไม่รู้จะพามาทำไม อยู่บ้านนอกก็ดีอยู่แล้ว เอาลูกหมู จะขึ้นไหมรถอ่ะหรือจะเดินไป
ปีเตอร์ ฉันเป็นแฟนคุณนะคะ
นับ1 2 3
ลูกหมู ขึ้นรถเถอะลูก อย่าทะเลาะกันเลย แม่ขอ
ก็ได้ค่ะแม่
เป็นไงปีเตอร์ อาทิตย์ที่แล้วไปดูบ้านมาถูกใจสักโครงการไหม
ก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโครงการบ้านราคา 20 ล้าน 30 ล้านขึ้นไปเนี่ยฉันว่าฉันจะกู้ร่วมกับแฟนน่ะแต่ว่าแฟนฉันคงออกได้แค่ 10% ส่วนที่เหลือฉันก็คงต้องรับจบ
แหมปีเตอร์ ใครได้แกเป็นแฟนนี่คงโชคดีน่าดูเลยเนาะ
มันแน่อยู่แล้วละโยก ผู้ชายอย่างฉันเนี่ยมัน special man
จ้า
เออปีเตอร์คะ ทานข้าวเสร็จเราไปซื้อทองให้แม่กันนะคะ
ซื้อให้ทำไมลูกหมู มันเปลืองนะ แม่คุณได้ทองไปใส่ เดี๋ยวทำสวนทำไร่ก็หลุดหายหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อ
ปีเตอร์ ปีเตอร์คะ เงินมันก็เงินฉันนะคะ แล้วอีกอย่างฉันก็อยากจะซื้อให้แม่ฉันจริงๆ ถึงแม่ฉันจะไม่ค่อยได้ใส่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอ๊ะ ลูกหมู
ปีเตอร์ แฟนนายนี่ก็พูดยากพูดเย็นเหมือนกันนะ บอกอีกอย่างจะทำอีกอย่าง แกนี่คุมแฟนไม่อยู่จริงๆเลยเพื่อน
ใครบอกฉันคุมไม่อยู่ ลูกหมู ผมไม่ให้ซื้อ ต่อให้เป็นเงินของคุณ ผมก็ไม่ให้ซื้อ ถ้าคุณขัดคำสั่งผม คุณมีปัญหากับผมแน่
ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่ได้ใช้ของพวกนี้หนูไม่ต้องซื้อให้แม่หรอก
ก็ได้ค่ะแม่
เห็นไหมหยก ฉันน่ะของจริง แฟนฉันเคารพฉันเสมอ เพราะว่าเขาไม่มีจุดยืน
อืมฉันเชื่อแกแล้ว แกรีบเรียกอาหารมาเสิร์ฟเถอะ รีบกินจะได้รีบกลับ
โหสั่งกันมาเยอะขนาดนี้จะกินกันหมดเหรอลูกแม่กินแค่อย่างเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย
แม่ครับ ไร้มารยาทครับ
เออแม่ไร้มารยาทยังไงเหรอจ๊ะ
ก็พวกผมจะกินหมดหรือไม่หมด แม่ก็ไม่สมควรพูดแบบนั้นครับ
จริงค่ะแม่ เอาเวลาที่แม่พูดกินข้าวเถอะค่ะ อ่ะปีเตอร์ หมุนสปาเกตตี้ขี้เมามาให้ฉันหน่อย
ได้เลยเพื่อน อันนี้ตักเลย
ขอบใจจ้า
ฉันกินข้าวผัดดีกว่า อืม
แม่จ๊ะ ทานเกี๊ยวไหมจ๊ะ
ก็ดีลูก
นี่จ้ะแม่ ลองชิมดู
หืมอร่อยมากลูกหอมน้ำมันงาแม่ซื้อไปฝากป้าน้อยด้วยดีกว่าป้าเขาน่าจะชอบ
คุณแม่พอจะรู้จักมารยาทบนโต๊ะอาหารไหมคะ เวลากินข้าวเขาไม่ให้พูดหยอกล้อหัวเราะเล่นกัน เดี๋ยวน้ำลายมันจะกระเด็นลงอาหารค่ะ
แม่คุณทำผมขายหน้าเพื่อนจริงๆ
เพื่อนคุณก็พูด ไม่เห็นคุณตำหนิเพื่อนคุณบ้างเลยคะปีเตอร์
เอ๊ะนี่เธอ ฉันพูดตอนฉันเคี้ยวข้าวเสร็จแล้ว อย่าเข้าข้างแม่ตัวเองไปหน่อยเลย
จริงหยกพูดถูก คุณแม่ครับ ไม่พูดแล้วนะครับ กิน
จ้าลูกหมูกินข้าวลูก
อิ่มไหมจ๊ะแม่
อิ่มแล้วลูก ขอบคุณหนูมากนะที่พาแม่มากินอาหารดีๆ
ไม่ต้องขอบคุณหนูแล้วค่ะ แค่นี้เอง
แล้วหนูอิ่มไหมลูก
อิ่มค่ะ
อิ่มอะไรลูกหมู อาหารยังเหลืออยู่เลย กินให้หมด เสียดาย
จริง ราคาอาหารก็ไม่ใช่ถูก
แต่ฉันอิ่มแล้วนี่ ปีเตอร์จะมาบังคับกันทำไม
ฉันไม่ได้บังคับ ฉันแค่สั่ง ยังไงเธอก็ต้องกินให้หมด
ฉันกินไม่ไหวแล้ว
ถ้าเธอกินไม่ไหว ก็ให้แม่เธอกิน
แม่ก็อิ่มแล้วกินไม่ลงแล้วลูก
ไม่รู้แหละ ยังไงอาหารบนโต๊ะต้องไม่เหลือแบบนี้
โอเคค่ะ ถ้าไม่อยากให้เหลือ เดี๋ยวฉันเอาไปให้เขาห่อกลับให้ก็ได้
ไม่ได้ คุณจะห่อกลับไม่ได้ มันน่าเกลียด
ใช่ ดูไม่ดีเอามากๆ เผลอๆ ถ้าเธอกล้าเอาไปให้เขาห่อให้ เขาจะมองแฟนเธอไม่ดีอีกด้วยนะ ปีเตอร์ ฉันว่าแบบนี้ไม่เอานะ ไม่ดี
ไม่เอาอยู่แล้วหยก คนอย่างฉันขายหน้าไม่ได้หรอก ฉันไม่อนุญาตให้ห่อกลับ เธอกับแม่เธอต้องกินให้หมด เดี๋ยวนี้ อ่ะลูกหมู กินเข้าไปเยอะๆ กินไม่หมด วันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนกันทั้งนั้นแหละ
อ่ะ รีบๆกินนะ ฉันขี้เกียจรอนาน
ไม่ต้องค่ะแม่ พวกเราไม่กิน
เอ๊ะ นี่เธอ ขัดใจปีเตอร์จริงๆเลย เป็นแฟนภาษาอะไรเนี่ย
ลูกหมู
คะ มีอะไรเหรอคะ หรือคุณอยากจะกินอาหารในจานนี้เอง
ลูกหมู คุณกล้าย้อนผมเหรอ
ปีเตอร์ มันย้อน ฉันได้ยินเต็มสองรูหูเลย
คุณขอโทษผมมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ค่ะ ฉันไม่ผิด
นี่เธอไม่ขอโทษ เดี๋ยวก็โดนทิ้งหรอก ผู้ชายแบบปีเตอร์หายากนะ หล่อ รวย มีรถขับ แบบนี้เขาเรียกว่า Limited Edition นะจ๊ะ
ปีเตอร์แม่ว่าเรื่องแค่นี้อย่าบังคับกันเลยลูกเป็นแฟนกันต้องพูดคุยกันดีๆสิอย่าเอาชนะกันเลย
ไม่ได้ครับ ผมต้องชนะลูกหมู ถ้าจะเป็นแฟนผมต่อ ต้องขอโทษ ถ้าไม่ขอโทษ ก็เลิกกัน
เลิกก็เลิกค่ะ
ทำไมพูดง่ายๆแบบนี้อ่ะ คุณไม่รักผมแล้วเหรอ
รักค่ะ แต่ตั้งแต่ที่เราคบกัน ฉันอดทนมาโดยตลอด กับนิสัยและพฤติกรรมแย่ๆของคุณ ฉันแค่หวังว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง แต่นี่ไม่เลยค่ะ นี่ขนาดคุณเป็นแค่แฟน คุณยังไม่ให้เกียรติฉันได้ขนาดนี้ ฉันคงไม่ทนต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ลูกหมู
นี่เธอไม่เสียดายเพื่อนฉันเลยเหรอ เพื่อนฉันรวยนะ
รวยทิพย์นะสิไม่ว่า ขอกุญแจรถฉันคืนด้วย อ้อ นาฬิกา บัตรเครดิต แล้วก็กุญแจบ้านด้วยค่ะ เอามาเลยนะคะ รีบๆ ไม่งั้นฉันแจ้งความ
อย่าแจ้งนะอย่าแจ้งฉันคืนแล้วฉันคืนแล้วเอา นี่เอาคืนไปเลย
ไปกันค่ะแม่
ไปลูก หนูโอเคนะลูก
โอเคค่ะแม่อย่าไปสนใจผู้ชายแบบนี้
ลูกหมู โดนบอกว่าแถมหมดเอาอยากคืนไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห
แกหลอกฉันว่ารวยเหรอเนี่ยโอ๊ยรถโดนยึดแบบนี้แล้วฉันจะกลับบ้านยังไง
เดินไงก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ
แกนะแก
สีสะเกตก็มีหอมแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดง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 อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดงแดงแดง